อย่างที่ทุกคนรู้กันครับว่าผักช่วงนี้แพงมาก แต่ว่ามันจะมีอยู่ตัวหนึ่งครับที่ราคามันแอบแพงกว่าชาวบ้านนะนั่นก็คือถั่วพูครับคือที่ร้านเนี่ยไม่ได้ใช้ถั่วพูมาพักนึงแล้วครับแล้วก็อย่างว่าแหละฮะตั้งแต่เริ่มมาทำสวนนะฮะ
สวนอีกแล้ว
ใช่ครับพอมาทำสวนเองเนี่ยก็มาปลูกถั่วพูเองซะเลยนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นครับถั่วพูนี่ออกมาอย่างกับประชดกันเลยฮะใหญ่มากใหญ่แบบตะโกนคือเทียบกับมือเนี่ยดูดิเทียบกับมือก็คือล้นมือเลยครับถ้าเทียบกับมือแล้วยังไม่เห็นภาพนะฮะก็ต้องเทียบกับแขนไปเลยครับดูแขนเทียบกับแขนดูเลยนะโอ้โห ใหญ่มาก <laughs> คืออันนี้ต้องบอกนะครับว่าน้องยังโตไม่เต็มที่นะฮะยังโตไม่เต็มฝักนะครับคือตอนนี้น้องอ่อนแล้วก็ค่อนข้างกรอบนะครับไม่แข็งด้วยฮะ อ่ะพอได้มาแบบนี้แล้วนะครับก็ต้องเอามายำสิครับยำถั่วพูครับวันนี้จัดไปเลยวัตถุดิบก็ประมาณนี้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยครับเรามาใส่น้ำยำนะครับตามด้วยหัวกะทินะฮะตามด้วยพริกเผาครับถั่วลิสงครับผมมะพร้าวครับจากนั้นเราจัดการคนให้เข้ากันนะครับพอคนเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่เนื้อสัตว์ตามชอบนะฮะจากนั้นก็ถั่วพูพระเอกของเรานะครับใส่ลงไปครับผมใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็คลุกนะฮะคลุกเขาให้เข้ากันนะครับแล้วก็เสร็จก็จัดใส่จานได้เลยครับโรยเครื่องกรอบนะฮะเครื่องกรอบให้มันกรอบๆกรุบๆเพิ่ม texture นะครับเสร็จเรียบร้อยครับน้องยำถั่วพูของเรานะครับกับถั่วพูยักษ์นั่นเองครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ แล้วเจอกันครับ